สวัสดีจ้าทุกคนป้ายา มาตักแหนแดงเองแล้วจ้ะเพราะว่าหลังจากที่มาเดินสำรวจดูเนาะ ก็ต้องตักออกแล้วล่ะ เพราะได้เวลาใส่ปุ๋ย นี่ วันนี้ก็จะตักไปไว้ให้งัว บ่อที่สองเด้อจ้ะเด้ออันนี้ ก็ ทยอยตักออกเบิ่งแล้วแหละแต่ว่า มันต้องใส่ปุ๋ยเขาจ้ะก็เลยต้องมาตักออกให้มันเหลือบางๆมันเริ่มสิออก แดงแล้วนะทุกคน ดูใกล้ๆเด้อมันออกแดงแบบไหนมันออกแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ยแดงๆเนี่ย เขาก็จะไม่เป็นแหนแดงแล้วเขาจะเป็นแหนโอ้เขาไม่เป็น แหนตัวเขียวแล้วเขาจะเป็นแหนตัวแดงแล้วเขาก็ต้อง มาทยอยตักออก ตักออกให้เขาบางๆเนาะอันนี้เขาหยาดปุ๋ยกันกิน หยาดก็คือแย่ง <laughs> เขาแย่งปุ๋ยกันกิน ต้องมาตักออก โอ้โอ้หัวทิ่ม ทำไมเกรงใจว่าจะเปียกนี่จะลงได้นี่ป้ายานี่ ลงไปสอนเอาคือหวกนะ สอนชวกชวกชวกบัดใดบ่ ลองดูบ่ งามงามทุกคนเลยดอกใหญ่ด้วย ยิ่งปล่อยเอาไว้นานนะยิ่งดอกใหญ่ ไม่ใช่ว่า เฮาไม่ตักเขาได้เฮาตักแต่ว่าเฮาไม่ได้ตักแบบว่าจะเตรียมเหมือนจะใส่ปุ๋ยอะเนาะ ก็ตักให้ปกติเนี่ยตักให้หมูให้งัวปกติเนี่ย แต่พอเฮาสังเกตดูดอกเขาด้วยพอเริ่มออกแดงๆเราก็จะ เริ่มตักให้เขาออกให้หมด นั่นคืออาหารเขาหมดแล้ว <laughs> โอ้ย พออาหารเขาหมดแล้วเราก็จะต้องมาตักออกให้มันเหลือน้อยๆให้เขาแบ่งกันกินได้เนาะ ดูนะ โอ้ งามกินทุกด้วยรอบนี่บ่อนี่ คักกิน นาตึบนาตื้อเอ้า วางก่อนอุ๊บ <laughs> ไก่ ไก่หลายโยนเลย โยนปุ๊บใส่ในนี่เลย เดี๋ยวจะได้ หมดเข่งไหม น่าจะ เกินนะเนี่ย โอ้ ตั้งมีดอกใหญ่เลย จะสมบูรณ์คัก อึ๊บ โอ้หนัก หนักน้ำบ่ โอ้ย งาม งามแท้งามว่า เอาไปลวกจิ้มแจ่วบ่หือ <laughs> กินฮอดแย่งงัวพุ้นเด้ ตะแกรงป้ายาก็แตกผุพังหมดแล้วแหละ อู้ ตรงงามแท้ งามแท้งามว่า เมื่อไหร่งัวน้อยป้ายาจะกินเป็นก็ไม่รู้ หญ้าเขาก็เพิ่งจะหัดกินเนาะ จะไปกินอะไรของแปลกๆ ต้องหัดอีกนาน แต่ว่าเฮาตักให้เขาเรื่อยๆ อย่างนี้เนี่ย แล้วเขาก็หัดกินพร้อมแม่เขาเนาะ ตอนนี้งัวน้อยยังกินนมอยู่ สิ่งแรกที่เขาจะหัดก็คือหัดกินหญ้า ตอนนี้กำลังละหัดกินหญ้ากับแม่ เล็มๆ ไป กินแหนแดงเป็นเมื่อไหร่นี่ป้ายาจะขุนเลยแหละ จะขุนให้เขาอ้วนชุชะเลย เอวบางร่างน้อยแท้ๆ ออกมาก็ไว้หุ่นมาพร้อม งัวป้ายาก็ได้งัวน้อย <laughs> ครึ่งเข่งแล้วเด้อทุกคน บ่แม่นธรรมดานะเนี่ย ตรงนี้สูง บ่แม่นดอก ขอบคะน้าสูง ขอบบ่อ หัวจะซักซั่นเด้นี่ บ่ แหนแดงบ่นี่ เข้าท่าเว้ย ท่ามาก เข้าท่า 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 เข้าท่าหมดแล้วนี่ ตักไปตักมาเข้าท่าหมดแล้ว หัวทิ่ม หัวทิ่ม ตักมาแถวเดียว ได้ครึ่งเข่งแล้วจ้ะ เดี๋ยวป้ายาออกไปข้างนอกก็ตักแถวนู้นไปนู่นอีก หัวนู้นยังไม่ได้ตัก ตักไล่ๆ เข้ามาทางนี้ก่อน ได้ครึ่งเข่งแล้ว ต้องตักออกอีกทุกคน อย่าปล่อยให้เขา จะเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวป้ายาตักเสร็จแล้วป้ายาก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาแล้วเนาะ อุ้ย วาย <laughs> เตะดินลงน้ำ ได้หลายงวดนี่ เกือบเต็มเข่งเลยจ้ะ ตักเขาออกบางๆ แล้วเดี๋ยวป้ายาจะใส่ปุ๋ยแล้วแหละ ก่อน เออ นี่ ทีละเท่านี้เอง วัว พู้นนะ เต็มเข่ง งวดนี้เต็มเข่ง บัดทีนี้ป้ายาก็สิไปเอาปุ๋ย เอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาเด่น อันนี้ปุ๋ยป้ายาหมักเอาไว้แล้วเนาะ ปุ๋ยน้ำขี้วัวหมัก หมัก 3 คืนเด้อจ้าทุกคน หมัก โอ้ย ป้ายาจะลื่นล้มอีกแล้ว ก็แปลงที่สอง สาม หมูป้ายาก็หิวข้าวแล้วทุกคนเอ้ย โคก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 ว่ะ นี่ แปลงที่สามจ้ะ เดี๋ยวเขาก็ขยายถึงกันเองเนาะ เสร็จแล้วทุกคน คราวนี้ป้ายาก็จะเอาไปวางไว้นู่น ไว้ให้น้ำเขาแห้ง ป้ายาก็จั่งจะผสมให้งัวเนาะจ้ะ ไปจ้ะ ฮึบ อู้ มา แหนแดงเฮาแห้งแล้ว บัดนี้เฮาก็จะผสมให้งัว อันนี้เฮาก็กะเอาเนาะ อันนี้ประมาณถังดำหน่อยหนึ่งเด้อเนี่ย เอาใส่ไป สอง วันนี้เราจะเอาแค่สามถังน้อยเนาะ เพราะว่าเอาให้งัวสองเท่านี่ <laughs> สองเท่านี่ เอ๊บ เอาออก เฮิบ นี่ แล้วก็รำแก่หนึ่งคุถังจ้ะ อันนี้ผสมให้งัวเด้อจ้า ถ้าเป็นผสมให้หมูก็ฮำอ่อน ฮำอ่อนจ้า รำอ่อน แล้วเราพอเทปุ๊บ เราก็มาโคเล โคเลให้เข้ากัน โอ้ย ไม่อยากโคเลเลย มันฝุ่นแหม โคเล โคเลให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ นี่ โคเล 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 โค้งตูดได้ อือฮึ นี่ ตลบมา แล้วก็ไป นี่ วิธีการ ต้องมีท่า <laughs> ไม่งั้นงัวไม่กิน <laughs> หยอกหยอก นี่ คนเข้าไปจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ฮึบ หอมหุยหุย หอมหุยเลยทุกคน หอมฮำ หอมฮำก็แหนแดง นี่ งัวเขาก็จะได้กินแล้วเด้ โอเค บัดทีนี้ จะไปให้งัวแล้วเด้บัดนี้ ลากเด้อ ลากเด้อ วันนี้ตากล้องไม่ทำงานเลยอะ ใช่แต่ป้ายาน่ะ ใช้แรงงานของชาติกินเด้ ไปทางไหนล่ะ เสร็จแล้ว ให้วัวแล้วจ้ะ กินดีดี อีกตัวหนึ่งน่ะตัวเมีย วันนี้เอามาให้กิน ก้มหน้ามุบมุบมุบกินอยู่นั่นแหละ อันนี้เริ่มให้ตั้งแต่ป้ายาเริ่มเพาะเนาะ ตัวเมียตัวเนี้ยน่ะ ให้แล้วเขาก็อ้วนมาเรื่อยๆ ตอนนี้ถามว่าอ้วนไหม อ้วนเต็มที่เลย พอคลอดแล้วน่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะกินน่ะนะ นี่นะ อันนี้งัวแม่สาวเนาะจ้ะเนาะ งัวแม่สาวท้อง ท้องแรก ท้องเขาก็ใหญ่ เนี่ย เขากินหญ้าไม่อิ่ม เขาก็จะไม่ค่อยอยากกินเด้ งอแงนี่ ตัวนี้เขาเป็นงัวแม่สาวเนาะ แต่ตอนนี้ท้อง เขาก็อ้วนมาเรื่อยๆแหละ ตั้งแต่ให้กินแหนแดงป้ายาก็เพาะตั้งนานแล้วแหละ จนได้ ก่อนจะเพาะลงบ่อผ้าพลาสติกน่ะ เพาะทดลองก็เลี้ยงก็บ่อปูน อุ้ย วันนี้ป้ายาเป็นอะไร พูดติดๆขัดๆ ตบปากเจ้าของซะเนาะ เลี้ยงบ่อปูนก็ทดลองให้เขากินมาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเนี่ยเขากินหญ้าอิ่ม เขาก็จะไม่ค่อยกิน อยากงอแงด้วยเด้ เดี๋ยวจะหงุดหงิดกับท้องด้วยก็ไม่รู้นะ ลูกนะ <laughs> ใกล้คลอดด้วยทุกคน อ้วนไม่ยุบเลยนะ จนแบบพอเวลาเฮาให้กินเรื่อยๆเนาะ ติดต่อต่อเนื่องกัน เขาก็จะแบบเป็นสัดเร็ว อยากทับเร็วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยุบ เดี๋ยวก็มาลุ้น รอรุ่นน้องเขาว่าจะอุดมสมบูรณ์ไหม หลังจากที่เฮาให้กินแหนแดงมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ก็จะได้อ้วนด้วยเนี่ย อันนี้ตัวแม่ อันนู้นน่ะ สูงท่วมหัวป้ายาเลยจ้ะ อร่อยไหมจิ๋ว <laughs> แต่ก่อนเอามาจะน้อยหนึ่งจิ๋ว ก็เลยตั้งชื่อจิ๋ว <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่จิ๋วแล้วจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ป้ายาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าถูกใจก็กดเลิฟ กดรักให้ป้ายาจักนิดเด้อจ้าเด้อ เพื่อจะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า จิ๋ว บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน